สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็จะเป็นผัดผักบุ้งพริกแกงหมูสามชั้นนะคะ ผักบุ้งเราก็จะหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ เขาจะได้ไม่ดำ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ ล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นพอคำ พริกแกงเผ็ดนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เอาพริกแกงลงเลยค่ะ แล้วก็ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บไปเลยค่ะ เพื่อให้เขาละลายนะคะ ผัดพริกแกงหอมเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดเลยค่ะ แล้วก็ผัดหมูสามชั้นให้เขาสุกนะคะ เราก็จะเติมผงชูรส ผงชูรสแล้วก็น้ำปลา ผัดพริกแกงถูเอ้ผัดพริกแกงผักบุ้งหมูสามชั้น เราจะใส่น้ำปลาผงชูรสแล้วก็น้ำตาลปี๊บแค่นี้นะคะ พวกน้ำมันหอยซีอิ๊วอะไรเราไม่ใส่นะคะ ผัดหมูสุกได้ที่แล้วเราก็จะเติมน้ำสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผัดของเรามันจะได้ไม่แห้งกันเกินไปนะคะ แล้วเราก็ชิมได้รสแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่ผักบุ้งเลยค่ะ เราก็เอาผักบุ้งใส่เลยนะคะ ผักบุ้งเขาก็จะไม่ดำน่าทานนะคะ ถ้าเราเอาไปล้างเอาไปแช่น้ำเกลือ แต่ว่าใช้สูตรไหนกันก็ตามสูตรใครสูตรมันนะคะ อันนี้ก็เอาไปแช่น้ำเกลือ พอผัดผักบุ้งใส่เราก็จะใส่ผิวมะเอ้ยใบมะกรูดนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมเสร็จแล้วค่ะ เราจะไม่ผัดนานนะคะ ผักบุ้งเขาให้อยู่ในความกรอบนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ